เอาละหวัดดีเพื่อนๆ วันนี้มาเจาะรถเจ๋งกับ Lexus RC F ไอ้รถคันนี้มันไม่ใช่แค่รถซิ่ง แต่มันคือ statement ของคนรวยที่เข้าใจอะไรมากกว่าคำว่าแรง RC F เนี่ย มันเกิดมาเพื่อฆ่าพวก BMW M4 หรือ Audi RS5 แต่ด้วยสไตล์ที่หรูหรากว่าไง เข้าใจป่ะ เครื่อง V8 5 ลิตรเนี่ยไม่ต้องพูดถึง แม่งโคตรโหด แต่ที่เจ๋งคือมันไม่ได้ดิบอย่างเดียว มันมีความนุ่มนวลแบบ Lexus ซ่อนอยู่ ช่วงล่างนี่ก็หนึบสัตว์ แต่ไม่กระด้าง ขับในเมืองก็สบาย ขับซิ่งก็มัน ไอ้พวกที่บอกว่ารถญี่ปุ่นไม่แรงจริงเนี่ย ต้องมาลอง RC F ก่อนถึงจะรู้ว่าของจริงเป็นยังไง ภายในก็ไม่ต้องพูดถึง หนังแท้เย็บมือ คาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน คือมันไม่ได้แค่หรู แต่มันคือความประณีตที่พวกแบรนด์ยุโรปบางทียังอายอะ แต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหม ก็มีแหละวะ ราคามันก็แรงเอาเรื่อง คนธรรมดาอย่างเราๆได้แต่มองตาปริบๆ แล้วก็อะไหล่มันก็หายากหน่อย ต้องสั่งนอกสถานเดียว แต่ถ้าใจมันรักอะนะ เรื่องแค่นี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาเปล่าวะ ใครอยากให้เจาะรถคันไหนอีก คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวจัดให้